เมนูแซ่บๆหลังเลิกงานวันนี้ขอเสนอเมนูนี้เลยครับผมพี่น้อง ต้มยำปีกไก่น้อยครับผมนี่เมื่อวานนี้ก่อนไปเฮ็ดงานกะเอาออกมาละลายน้ำแข็งไว้นะครับผมอันดับแรกเขา กีเครื่องสะก้อนครับผมกระเทียม ตะไคร้ หอมแดง กระเทียมหอมแดง นี่ครับผมกีเครื่องหอมๆครับนี่แซ่บๆสุดน้ำร้อนๆเลยหลังเลิกงานนะครับผมพี่น้องต้มน้ำก่อนครับผมอันดับแรกเทน้ำลงไป ไปนี่ก็สิไปโหดผักเก็บบักแคเล่นมาใส่สะก้อนครับผมนะส้มๆแซ่บๆแบบกันเลย โอเคครับผมบรรยากาศทางนอกครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยจากน้อยครับผมพี่น้องเบิดอาทิตย์เนี่ยครับผม วังปั่นจักรยานมาหันวันฝนหน่อยอยู่เด้ครับผมพี่น้องนี่ ตอนนี้ก็ย่อยๆอยู่นะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนกลับมาพ้อกันบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมพี่น้องวันนี้ก็จะมาเฮ็ดแนวกินนะครับผมเฮ็ดแนวกินไม่ได้กิน เฮ็ดแนวกินไว้ถ้าไปกินโรงงานมื้อแลงนะครับผมมื้อแลงก็เฮ็ดงานต่ออีกนะครับผมแล้วก็เฮ็ดแนวกินง่ายพร้อมยังบ่มีแนวกินแท้นะครับผมว่าสิมาเก็บผักนะครับผมมื้อนี้ เก็บผักไปใส่ต้มไก่ต้มปีกไก่นะครับผมพี่น้องบ่เขียวลงบ่เขียวเล่นมื้อนี้แหละนะครับผมมื้อนี้ผักก็สีงามแน่จากน้อยอยู่นะครับผมเดี๋ยวเก็บผักก่อนครับบัดนะบ่เขียวเล่นครับผม ปลูกไว้ก็พอได้กินจังซี่แหละพี่น้อง เอาบ่เขียวเล่นไปใส่ครับโอ้มีเมนูตำเนาะ ถ้ามีเมนูตำที่แซ่บบ่ะ กำลังสุกเลยครับผมนี่ แดงจังปงจังแปงละ นี่แหละครับผมสวนหน้าบ้านพี่น้อง หกอยู่กระสร้างมันแต่มันก็พอได้กินอยู่ปลูกไว้ก็ได้เนี่ยครับผม บ่แค่เล่นครับนี่ โอ้นั่นนี่แดงแป้งเลยครับผม ปั๊บนี่ครับผมพี่น้อง ทึบน่าจะพอแล้วครับผมนี่ ได้หลายหน่วยละนี่เรียบร้อยครับผมหมดแค่เล่นเฮาเดี๋ยวเอาขึ้นช่ายไปพร้อมครับผมพี่น้องขึ้นช่ายที่เสียวะ นี่ครับผมขึ้นช่าย อยู่ในเนี่ยอย่างน้อยครับ มันจะเป็นผักบุ้งผักอีตูครับผมนี่ คุณ บอกมะละเป็นสองมากอยู่นะครับผมหน่วยไงเหรอดิ นี่ครับผมมะละเดี๋ยวมื้อหน้าก็จะหาเมนูกินกับมะละแซ่บๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้เอาขึ้นไส้กับผักแคเล่นไปใส่ต้มไก่ครับ ขึ้นช่ายโอ้ย ปั๊บ อันนี้กินหลายรอบเลยเนี่ยพี่น้อง ตัดเอาครับผมตัดให้มันโป่งมาเรื่อยๆซื้อมาต้นละ100 เยนนั่นละ คุ้มค่าปัญญังได้นะครับผม ได้การดีดิ นี่ครับ ฝนมาแล้วบัดนะ สิหดน้ำอยู่ว่าได้หดน้ำเลยที่ นี่ครับผมเรียบร้อย ขึ้นช่าย แล้วก็บักแขนเล่นครับผมนี่ <laughs> สำหรับหน้าบ้านครับผมฝนตกแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมก็สิทำการหดน้ำสักก่อนนะครับผมฝนตกอยู่กระสร้างหัวห้ามัน <laughs> เป็นกิจวัตรประจำวันครับ <laughs> ฝนตกเนาะเบิ่ง <laughs> ฝนตกแต่ผมกับหดผักคือเก่าครับผม ไม่เป็นอุปสรรคครับนี่ แต่ว่าซุมมันบ่ถือไอ้ ซุมมันบ่ถือฝนก็มีเนาะอยู่ข้างในนะครับผักแพรวผมงามงามพี่น้อง นี่ครับผม บ่หดแลดอก มันเปียกอยู่นะครับมันซุ่มดีอยู่ ช่วงนี้ฝนตกดูนะครับผม ก็คือมาฝนทำทางขึ้นปั่นจักรยานมาแต่โรงงานนะครับผม นี่เรียบร้อย ซ้ำนี่แหละครับให้มันเป็นพอมันคือนะครับผมนี่ ผักเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมใบขึ้นช่ายแล้วก็บักแคเลนจะเอาไปใส่ต้มปีกไก่นะครับผมไปวันนี้เราไปเฮ็ดเรากินข้าวนำกันครับ เดี๋ยวการเฮ็ดเรากินมื้อนี้ เราบ่ต้องอหย่างมากมายพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เรามีตัวซอยครับผมวันนี้เรามีขนอครับ <laughs> ขนอต้มยำครับผมนี่ ใส่ไป2ก้อนเลยแบบว่านัวๆไปเลยพี่น้อง เลิกงานมาเมื่อยนะสดน้ำมันฮ้อนนี่แม่ก็คือสิแซ่บว่ะบ่ได้กินโดนเลยดินี่ครับผมขนอใส่ลงไป1ก้อน ก้อน2ตามลงไปนี่เรียบร้อย เปิดเบอร์เครื่องของกันครับผม โอ้อีกสักนิดนึงนี่ครับ กระเทียมหอม แล้วก็ตะไคร้ เป็นอย่างผมคือกีนมากระด้างของกีแล้วมันจะหอมนะครับผมพี่น้อง มันจะหอมก็หอมใส่แบบสดๆเลยนะครับผมเผาให้มันเป็นกลิ่นออกสักก่อนรอบๆมาอย่างสิ่งเลยนะครับ แต่มื้อนี้ผมจะใส่อันนี้พร้อมผมจะใส่เห็ดเข็มพร้อมนะครับผมซื้อมาแล้วมันไม่ได้กินเดี๋ยวมันจะเน่าก่อนครับผมพี่น้องเราต้อง ฟ้าวๆรีบๆนะจากน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็สิเสียของที่มีซื้อมา ก็จะได้เอาที่มีซื้อเพราะว่าตอนนี้เลทเงินกระทึกนะครับผมงานกับบ้านได้ค่อยมีโอทีบันไดนะครับผมประหยัดได้ประหยัด <laughs> เดี๋ยวซอยข่าใส่ก่อนครับผม อันนี้ข่าผมซื้อมาจากร้านบราซิลนะครับผมพี่น้องก็เป็นข่าไทยเลยนะครับผมนำเข้าจากไทยเลยเป็นข่าอ่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นใบมะกรูดนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่อง ลงในหม้อต้มเลยนะครับผม โอ้ยย่างหอมครับ มื้อนี้เราก็ต้องมีอย่างมากมาย นี่ครับผมอันนี้ก็จะมีพริกแห้งพร้อมมีใบมะกรูดพร้อมแล้วก็เครื่องที่เราจี้ไว้ครับ น่าจะโอเคละนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมครับผมพี่น้องกระเทียมจี้กระเทียมเผา กระเทียมจีกระเทียมเผา แล้วก็หอมแดงเผานะครับผม นี่ อันนี้จะเป็นตะไคร้ตะไคร้ก็ต้องซอยสะก่อนครับ ผู้ใดสิมานะตะไคร่นะบ่ต้องตากแดดมาพี่น้อง มันบ่หอมครับคันจะตากแดดมาตากค่ามาดีกว่าค่าน่ะหอมอยู่นะครับผมถ้าเราตากมาใหม่นี่ครับผมเครื่องเราพร้อมแล้ว ใส่ลงไปเลย นี่โอ้โห เบิ่งเครื่องครับผมน้ำแดงนี่ครึ่งเลย แซ่บๆอันจะเป็นปีกไก่นะครับผมพี่น้องปีกไก่น้อยซื้อมาแพ็คละ100เยนนะครับผมแพ็คละ100เยนครับผม ก็ถ้าคิดเป็นเงินเราประมาณแพ็คละ22บาทครับผมพี่น้อง มื้อนี้ต้ม2แพ็คนะครับผมเป็นปลายปีกครับผมพี่น้องเป็นปลายปีกมันครับผมนี่ ปิ้งกระแซบทอดกระแซบนะครับผม ซ้ำแนวกินมื้อนี้ผมเฮ็ดไปทั้งเบิดนี่ประมาณ200เยนครับผมถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณ40กว่าบาทนะครับผมพี่น้อง44บาทนะครับผมได้คิดเป็นเงินบ้านเราเนาะเดี๋ยวล่างก่อนครับ นี่ เรียบร้อยเอาว่าเฮ็ดง่ายๆมื้อนี้บ่ได้ปรุงอหย่างยากหรอกครับผมเพราะว่าเราใส่ขนอนเราเฮ็ดได้มันก็แซ่บอยู่แล้วครับผมเรียบร้อยงามดิพี่น้องพูดเนาะ ทอดน้ำปลาซุปแป้งจักหน่อยแล้วก็ปิ้งหรือว่าสิปิ้งน้ำปลาก็ได้ซิดน้ำปลาใส่หลายๆหน่อยแล้วก็ปิ้งตำพริกไทยใส่จักหน่อยกระเทียมใส่จังซี่เลยครับผมย่างแซ่บแต่มื้อนี้ผมต้มครับผมโอ้โห หม้อฟดแล้วครับผมพี่น้องบ่ต้องเต้นรำฟังเพลงครับ นี่ไก่เราลงไปเลย ปลาเต็มหม้อพอดีครับผมนะโอ้ยมา แซ่บๆมากเลยแล้วมื้อนี้ครับผมเลิกงานมาแม่งๆเสียพี่น้องเลย มีข้าวพอแล้วยังไม่ได้หุงข้าวไว้มีอยู่พอได้กินอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าต้มปีกไก่หม้อนี่ผมสิกินได้จากมื้อนะครับผมพี่น้องมื้อนี้กับวันพุธละแล้วอีกงานอีก3มื้อพุธพฤหัสศุกร์นะครับผมมันจะฮอดวันศุกร์บ่เอาต้องใส่สูตรแบบประหยัดสูตรแต่งครับผม เดี๋ยวเขารอหม้อฟุตจากหน่อยครับเดี๋ยวค่อยเอาเห็ดใส่แล้วก็มากินข้าวนำกันเลยนะครับผมพี่น้องไปรอเบิ่งนำกันครับโอ้ยลืมครับผม ลืมว่าเจ้าของไปเก็บไอ้บะเขือเล่นกับไอ้ขึ้นไส้มาพี่น้อง <laughs> อย่ามาเห็นบางอยู่แค่เล่นอยู่ข้างล่างนี่ครับผมห้ามเอ้ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวซอยบะเขือเล่นใส่ก่อนครับผมบะเขือเล่นก็ปลูกเองขึ้นไส้ก็ปลูกเองนี่ครับผมปลูกเองกินเองแต่ว่าไก่ซื้อเด้อไก่บ่ได้เลี้ยงนะครับผม เห็ดนี่ก็ซื้อมาเห็ดนี่ก็ประมาณ100เยนครับผมพี่น้องนี่ประมาณ22บาทโอ้ซ้ำผมเฮ็ดเอากินมื้อนี้หม้อเนี่ยครับผมลงทุนไปทั้งเบิดหม้อนี่ก็ประมาณ300เยนนะครับผมพี่น้องถ้าคิดเป็นกันมากก็สิประมาณ66บาทนะครับผมนี่เดี๋ยวถ้ามาลุ้นกันว่ามันสิได้กินเท่าใดได้กินจากคาบนะครับผมมันจะคุ้มค่าบ่นี่ก็สิเป็นขยะนะครับผม บ้านๆของที่เหลือนะครับพี่น้องไม่ต้องอหย่างมากมายครับ เราล่างจากน้อยเพราะว่าผมกะใส่สีดยาแตงอยู่นะครับผมมันก็บ่มีอหย่างหรอกก็มีแค่น้ำส้มสายชูแล้วก็ ผงซักผ้าไอ้เสียนะครับผมพี่น้องเพราะว่าบางหันแมงบุ้งลงนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องได้สีดนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นยาแตงบ่แม่นยาพวกมีสารเคมีอหย่างหรอกครับผม มันก็ปรุงเฮ็ดเอานะครับนี่ ปลูกไว้จังซี่ล่ะพี่น้องมันก็พอได้กินอยู่นะครับมันไปซื้อซ้ำนี่กะ100 200 เยนพอดีเอาไปแค่เล่นนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราซอยผักใส่ครับ เห็ดครับผม เห็ดสวยเลย ใส่จานเลย อันนี้จะเป็นขึ้นช่าย ย่างหอมไหมนะพี่น้อง นี่ครับ มันก็จะเป็นมะเขือเทศ เราจะผ่าครึ่งเลยครับผม ซอยครึ่งครึ่งเลยครับ นี่ ปลูกเองกินเอง มันสุดยอดอีหลี อ๋อผมเก็บมาหลายไปนี่เยอะติ คือทรงหลายหน่วยเลยพี่น้อง นี่ครับผมเรียบร้อย ปั๊บ นี่เดี๋ยวเรารอใกล้สุกหรือว่าใกล้เปื่อยจากมากันค่อยเอาผักซุปนี้ใส่น้ำกันนะครับผมพี่น้อง ผักปลูกเองกินเอง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศเสียงฝนตกครับผมพี่น้องกินข้าวเงียบนอนฟังเสียงฝนเนาะเบ้ยกันดีครับก็มันนี่บรรยากาศคนโรแมนติกเลย <laughs> เดี๋ยวอันนี้ก็จะได้การแล้วครับผมเดี๋ยวซิมเบิ่งสักก่อนครับว่ามันเป็นไงอันนี้ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ปรุงอย่างเลยนะครับผมพี่น้องอันนี้เราใส่แค่ขนอไป2ก้อนนะครับผม รสชาติกับเป็นรสชาติมาตรฐานนะครับผมแต่ว่ามันกะซีค่อนข้างที่จะจืดแน่ เดี๋ยวผมจะเพิ่มรสชาติเข้าไปนะครับผมพี่น้องอันนี้จะเป็นรสดีครับผมนี่ รสดีเหมือนกระปุกเลย แล้วก็ใส่เกลือไปอย่างน้อยครับผมมันรสกับที่จืดที่จังน้อย เพิ่ม รสชาติให้มันอร่อยขึ้นครับผม แล้วก็ขาดบ่ได้ครับผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายครับผมนี่เรียบร้อย <laughs> มันก็สิประมาณนี้แล้วก็ใส่เครื่องเราลงไปครับเห็ดแล้วก็มะเขือเล่นครับผมพี่น้องเดี๋ยวผักเราค่อยใส่ทีหลังนะครับผมเทเลยนี่ครับผม แต่คนจากหน่อย อยากเป็นตาแซ่บครับผมพี่น้องเพื่อนครับ เดี๋ยวซิมเบิ่งจักหน่อยครับผม อุ้ย แซ่บแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะเฮ็ดแจ่วพร้อม แจ่วตาแดงครับผมพี่น้อง เฮ็ดแจ่วตาแดงไว้กินนำ เมนูแบบนี้นี่มันจะ ขาดแจ่วบ่ได้ครับผมพี่น้องเราต้องเอาน้ำต้มครับผม น้ำต้ม ใส่น้ำต้มลงไปครับปั๊บ น้ำปลาครับผม น้ำปลาลงไป แล้วก็พริกป่นครับพี่น้อง โอ้ยเผ็ดๆเลยล่ะ ขาดบ่ได้ครับผมน้ำปลาแดกครับ อันนี้ใส่พอเป็นกลิ่นหอมนะครับผมใส่นิดนึง นี่พอ น้ำปลาแดกขาดบ่ได้ครับ ผงนัวใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายแซ่บหลายครับผม ปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวครับ ไม่แท้ใส่บักนาวสดแห้งจะหอมนะครับผมพี่น้องเพราะว่าที่นี่บักนาวสดมันก็ค่อนข้างที่จะแพงครับผมก็ซื้อน้ำไอ้บักเลมอนกินเอานะครับผม มันก็พอได้แก้อยู่นะครับผม แล้วก็จะใส่ อันนี้หอมแดงซอยครับผมพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมซอย ครับผมโอ้เป็ดจะแซ่บขนาด ผมบอกไปเลยว่า กินข้าวบดเป็นหม้อ เมนูนะครับคันมีแก้วบางทีผมบอกไปเลย นะครับเบิ่ง ข้นๆเลยครับผมเบิ่งครับ เดี๋ยวที่ซีมจะเบิ่งได้ โอ้ย แซ่บเลยครับผมเบิ่งหน้าตามันรวดพุ่น เดี๋ยวเรารอใกล้สุกจักหน้อยแล้วก็เอาผักใส่แล้วค่อยไปกินข้าวนำกันนะผมบัดนี้แซ่บ ได้การแล้วครับผมบัดนี้เราก็ใส่ผักลงไปเลย ผักลงไปโอ้ยว่ะ ย่างเป็นตะแซ่บครับ แล้วก็ปิดแก๊สเลยครับเดี๋ยวผักมันจะเปื่อยเกินไปครับผม เอามาสิเฮ็ดให้บ่แซ่บ พี่น้องมือใกล้ ปื๊ดว่ะผมบอกไปเลยว่าเข้าเบิดหม้อครับเมนูนี้ นี่ขนาดต้มปีกไก่ดิเนี่ย ถ้าต้มไก่เป็นตัวที่ซ้ำใดครับผมเครื่องเน้นๆเลยครับผมพี่น้องเบิ้งครับ เอาเรียบร้อยครับบัดที่ไหนนะค่อยไปกินข้าวนำกันนะครับผมขออนุญาตแต่งพาข้าวก่อนนะครับ เฮ้ยเรียบร้อยครับผมสำหรับเมนูหลังเลิกงานมื้อนี้ครับต้มปีกไก่แล้วก็แจ่วตาแดงครับพี่น้องกับข้าวเจ้าแบบว่ากินแซ่บๆสดน้ำกุ๊กๆเลยครับผมหลังเลิกงานนี่พี่น้องไปกินข้าวนำกันครับ มาครับผมกินข้าวงานนำกันครับพี่น้อง ต้มปีกไก่ครับผม อุ้ยว่ะ แจ่วตาแดงครับราดเข้าครับพี่น้องย่างแซ่บผมบอกไปด้วย โอ้เสียงฝนนะ ครับควันหุยๆเลย อากาศแห้งร้อนแห้งเอาแห้งกินสิแห้งร้อนตึง ครับผม ปีกไก่มันเป็นปลายปีก แพ็คละ100 เยนทึกๆเลยพี่น้อง นะครับ เปื่อยดีขนาด ครับผม โอ้ว่ะ แซ่บ โอ้ว่ะ ปิ้งกับแซ่บเลยครับผม เปื่อยกำลังพอดีเลย ลองท่าเบิ้งกันว่าผมจะกินได้จากคาบ จะกินได้ฮอนมื้อไหนนะครับผม เรากินหม้อนี่ลงทุนไปเบิด300 เยนครับถ้าคิดกันมันเท่ากับที่ประมาณจาก66 บาทนะครับผม แซ่บ หลายคนก็สิงงเนาะ เฮ็ดงานมาไม่คือบ่ซื้อกินโลดบ่ล่ะครับผมพี่น้อง ผมว่าผมเฮ็ดแนวกินนี่มันม่วนดีมันเป็นการผ่อนคลายได้อีกแบบนึงนะครับผมในอีกรูปแบบนึง อีหลีเด้อ เฮ็ดเอากินไปแล้วก็ เอาจินตนาการไปพร้อมนะพี่น้องมันได้ลุ้นดีตัวว่ารสชาติเฮ็ดออกมาแล้วมันสิเป็นในรูปแบบใดหน้าตามันสิเป็นจั่งใดนี่เรื่องสิเฮ็ดออกมาในเสียงโอ้ เซาเมื่อยเลยแหละนะครับผมเฮ็ดงานมานะ คนเฮามัน มักบ่คือกันเนาะผมก็เป็นคนมักเฮ็ดแนวกินแน่อยู่นะครับผม โอ้สุดพี่น้อง ขาดแต่ตำเนาะตำบักหุ่งหรือว่าตำอิหยังขึ้นอย่างน้อยบ่ดีคักว่ะ นะครับ ใส่เครื่องหลายๆมันจังค่อยแซ่บ อาทิตย์นี้ยังไม่ได้ออกโอจากมืออยู่พี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นวันพุธเนี่ยก็ต้องได้ออกครับผมเพราะว่าโรงงานผมเขาให้ออกทุกวันพุธนะครับผมวันพุธเขาอาจจะบ่เปิดโอ ก็ถือว่าใครแน่แล้วนะครับผม เริ่มมี OT เฮ็ดได้แล้วล่ะนะครับ แต่ว่าเรทเงินก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้องยังเป็นให้กว่าเก่าอีกนะครับผม ตอนนี้22 บาทนิดๆนึงนะครับ ครับ มาเด้อครับผมกินข้าวนำกัน ฮ้อนที่โซดไหลก็บ่ได้ ข้าวเหนียวผมด้วยเนาะ แต่ว่าข้าวเหนียวอยู่ญี่ปุ่นนี่ราคาค่อนข้างที่จะแพงนี่พี่น้อง ข้าวเหนียวนี่แพงนะครับผมญี่ปุ่น ข้าวเจ้าผัดถูกกว่านะครับ อยู่บ้านเขาข้าวเจ้าผัดแพงข้าวเหนียวผัดถูก <laughs> สลับกัน ครับผม เปื่อยสำนีก็ดังพอดีพี่น้อง ครับ แค่นี้ก็จะได้ห่อไปกินโรงงานพร้อมมื้อแลงครับผม บ่กินฮอดวันศุกร์วันพฤหัสวันศุกร์นี่บ่ครับผมประหยัด ฮ้อน ครับผมแจ่วนี่แซ่บสูตรนี้ลองเฮ็ดเบิ่งได้ เขาเอิ้นว่าแจ่วตาแดง เอาน้ำต้มไก่มาคนเอาพี่น้อง ลองเบิ่งครับผม มันก็ตำแจ่วพริกดิบแฮงแซ่บครับ ต้มไก่นี่ อื้อหือ แซ่บ เอาซะละครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าว ฟ้าวกินข้าว อาบน้ำอาบท่านอนพักผ่อนสักก่อนนะครับผม จั่งใดเราก็สิขอจบไว้เท่านี้แหละ สำหรับคลิปนี้เราก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานแล้วก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ให้เบิ่งนำกันว่า วิถีชีวิตการอยู่ต่างถิ่นต่างแดนว่ามันเป็นจั่งใดนะครับผม คันถ้ามันมีหม่องซื้ออยู่ซื้อกินคือบ้านเฮามันก็สิโอเคอยู่ คันถ้าเฮาสิไปซื้อแนวกินตามซุปเปอร์ตามห้างจั่งซี้มันก็บ่ไหวพี่น้อง มันก็ราคามันก็ค่อนข้างที่สิแพงแด่นะครับผม เฮาก็ต้องได้มาเฮ็ดกินเองเอานะครับผม แล้วมันก็ซ่อยประหยัดไปอีกได้หลายเติบนะครับผมพี่น้อง เฮ็ดคาบหนึ่ง เฮ็ดเทื่อหนึ่งสิกินได้สองคาบสามคาบ หรือว่าบางมื้อก็ได้สองมื้อสามมื้อเลยนะครับผมพี่น้อง บางเมนูนะครับผม จั่งเมนูนี่ก็ขี้ลายนี่ก็ต้องวันพฤหัสพุ้นละถึงจะสิเบิดนะครับผมพี่น้อง เพราะว่าเฮาจะเฮ็ดไว้หลายเลยมันก็บ่ได้ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผม อันตรายนะครับพี่น้อง เพราะว่าอย่างที่ว่าเรากินอาหารมันก็ค่อนข้างที่จะสิบูดง่ายนะครับผม ไม่ได้เอาใส่เครื่องหลายๆแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะบูดง่ายเลยนะครับ เอาซะละเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผู้ใดสิมาเฮ็ดงานญี่ปุ่นก็คิดเบิ่งให้ดีๆนะครับผมพี่น้อง เบิ่งสถานการณ์เรทเงินซะก่อนว่ามันสิไปในทิศทางใด เพราะว่าเฮามาญี่ปุ่นเฮาเสียมาแพงนะครับผม ถ้ามากับบริษัทจัดหางานจั่งหมู่ผมนะครับผม หรือว่าถ้าผู้ใดอยากมาอีหลี ผมแนะนำให้มากับรัฐบาลดีกว่านะครับผมพี่น้อง เพราะว่ามากับรัฐบาลโดยตรงนี่มันก็แทบจะบ่ได้มีค่าใช้จ่ายอิหยังเลยนะครับผมพี่น้อง ก็ลองไปค้นหาศึกษาเบิ่งนะครับผม แต่สำหรับผู้ใดที่สิมากับบริษัทจัดหางานนี่ผมก็บ่แนะนำนะครับผมพี่น้อง เพราะว่าเฮาเสียมาแพงแล้วก็เฮามาเอาเงินเดือนอยู่นี่มันก็บ่ได้หลายอย่างที่คิดนะครับผมพี่น้อง อย่างผมว่าล่ะ ประเทศญี่ปุ่นหลายคนก็ประสบความสำเร็จ หลายคนก็เป็นประเทศที่ว่าขายฝันก็มีหลายกันนะครับผมพี่น้อง จั่งใดแล้วก็พี่น้องก็ตัดสินใจเอา นี่ผมก็เว้าสู่ฟังซื่อๆนะครับผม เอาซะละเนาะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตกินข้าว อาบน้ำอาบท่านอนพักผ่อนสักก่อนนะครับผม จั่งใดแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมแน่ ผู้ใดสงสัยอิหยังจะถามอิหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ หรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้ พิมพ์เป็นภาษาไทยเลย ม่อนซังชาแนลนะครับผมพี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็นอนหลับฝันดีครับผม สวัสดีครับ แซ่บๆ หลังเลิกงานเนาะพี่น้อง จะเป็นยาก